ช่างไหนเถอะ อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้นำสารตรวจเช็คซ่อมแอร์อินเวอร์เตอร์ Panasonic นะครับมีปัญหา อาการก็คือ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างแล้วก็พัดลมหมุนบ้างไม่หมุนบ้างแล้วก็ตัดนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เป็น PANASONIC Inverter R32 นะครับ นี่นะครับ PANASONIC Inverter นะครับ พอดีช่างเขามาแกะไปแล้วนะครับ บางทีพี่ก็บอกว่าต้องเอาไม้มาหมุนตัวนี้มอเตอร์นะครับ ก็จะหมุนได้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน บางทีเป็นที่บอร์ดหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่อย่างอื่นนะครับ โอเคอันนี้ใช่ไหมแกะ ก็เดี๋ยววัดไฟดูก่อน เดี๋ยวดูรุ่นก่อนนะครับ ไปฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวช่างจะเตะลมซะก่อน เดี๋ยวดูรุ่นกันนะครับ รุ่นก็ CU-XU13 VKT นะครับตัวคอยล์ล้อนะครับ คอยล์เย็นนะครับ ตัว Indoor Unit นะครับ CS-XU13 VKT นะครับ โอเควันที่เปิดแอร์เลยครับ ตัวนี้ตั้ง 20 แอมป์นะครับ เสียงรีเลย์ on นะ 0.07 นะครับ พัดลมเหมือนจะหมุนนะติ๊กตักติ๊กตัก เริ่มหมุนนะครับ
ตอนนี้หมด
นะครับ กระแสขึ้น1 แอมป์นะครับ จะเป็นให้หายแล้วมั้งพานารุ่นนี้ โอเคตอนนี้ทำงานได้นะครับ 0.093 อยู่นะครับกระแส เดี๋ยววัดดูแรงไฟกัน ตั้ง AC 250 โวลต์ AC นะครับ วัดขา1กับขา2นะครับ 1 2ไฟ220มีนะครับ วัดพันหน่อย ตั้ง50 โวลต์ DC นะครับ วัด2กับ3นะครับ 3ก็จะสวิงนะครับ ตั้งแต่20 25ถึง32นะครับเอาที่วัดได้นะครับแล้วแต่มิเตอร์นะครับ โอเค กระแสก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ อาการเป็นหายนะพี่
ครับใช่
อาจจะอาการเดียวกับบ้านโน้นนะ
ไอ้ ผมจะตั้งอย่างนี้ฮะเป็นขู่เอาไว้20นะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้ากดปุ่มไอ Auto X ถึงมันจะเร่ง
เป็นเทอร์โบครับ
ทีนี้พอไอ เป็นเทอร์โบปุ่มจะเป็นสีแดงข้างในถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะผมเพิ่งมาสังเกตว่าปุ่มเป็นสีแดง
โอ้นี่พี่เอาเย็นมากเลยนะพี่ หรือว่า 25ไม่ทำงานเหรอ
อ่ะ ปกติก็จะประมาณ22 23เลยตรงนี้
อ๋อครับ
แต่อันนี้คือให้
ครับครับ
เห็น
ครับคูล auto ไม่มีปัญหาครับพี่
โอเคครับ
ส่วนมากจะไม่เกี่ยวกับรีโมทเท่าไหร่พี่อาการนี้ โอเคขึ้น3แอมป์นะครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วพี่ ถึง5 ยัง
ไม่ ประมาณ5 ปีได้ 4-5 ปี
ประมาณ 4-5 ปีนะ
4-5 ปี
โอเค3แอมป์นะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แหละยี่ห้อนี้
3 แอมป์นี่คือ ปกติใช่
กำลังครับกำลัง speed ที่ต้องรอสักพัก ตอนนี้วัดความร้อนนะครับต้องรอ เทอร์มิเตอร์ไว้นะครับ เอาฝาแกะไว้อยู่ ความร้อนตอนนี้ 42.6 นะครับความร้อนก็ปกตินะ 44 แล้วนะครับ กระแสแอมป์ ก็ขึ้นปกติครับ 5.75 นะครับ ตอนนี้กำลังทำงานเต็ม speed อยู่ 5.7 ไม่เกิน 6 แอมป์นะครับส่วนมากที่เคยวัด โอเคตามสเปคนะ ขึ้นมาเยอะเลย
นี่ผมเร่งไอ้ power ให้มันดูว่า
ครับครับ 47.8 นะครับความร้อน ไม่เกิน 6 แอมป์นะครับส่วนมาก โอเคเอาแล้วพี่ปิดเลยครับ ความร้อนกระแสแอมป์ปกตินะครับน่าจะมีปัญหาเรื่อง on board นี่แหละ น่าจะ on ได้บ้างไม่ได้บ้างนะส่วนมากที่เจอ โอเคครับนี่แกะบอร์ดมาแล้วครับรุ่นนี้ ไม่มี capacitor นะครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ direct ตัวนี้เป็น hall สาย hall switch นะครับ จะไม่มี capa จะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ R32 นี่จะเป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้จะ on ด้วยตัวรีเลย์นะครับแล้วก็ PTC ตัวนี้นะครับ เป็น soft start อยู่นะ
ครับ
ตัวจุดบอดน่าจะมีจุดเดียวนี่แหละ
อืม
อย่างอื่นไม่มีผมต้องเปลี่ยนรีเลย์ดูอะพี่เพราะตัว on มีตัวเดียว
ครับ
อย่างอื่นไม่มีอะไร
ยังไม่มีอะไรนะ
ใช่ถ้า on ได้ก็ได้ถ้า on ไม่ได้ก็ จะไม่ใช้งานไม่ได้รุ่นนี้
ก็จะลองเปลี่ยนไป
ใช่อาการนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวพี่
โอเคครับ
เพราะว่าไอ้พัดลมไม่มี capa ครับผม
โอเคก็คือไม่เสีย
โอเค ใช่ใช่ ไม่เดี๋ยวช่างเมย์จะเปลี่ยนรีเลย์นี่นะครับ คอย12 โวลต์นี่นะ น่าจะตรงนะ ครับแต่ขานี่จะมีเพิ่มนะจะไม่ปิดหาแล้วไม่มีนะมีรุ่นนี้นะครับ โอเคเอาปลั๊กตีออกก่อนนะครับ เป็นเสียงหัวแรงก็จะโดดออกมาแล้วนะครับ นี่นะ โอเคน่าจะเท่ากันนะขา ดูตัวกัน โอเคเท่ากัน ขาตรงกันก็โอเคนะครับ นี่ปกติแล้วนะวัดขาโอห์มขาคอยดูทีนะครับ ติดไหมนะครับ ตั้งคูณ10ก็200โอห์มนะ สลับด้าน อีกข้างนึงจะโอห์มต่ำนะครับเพราะขึ้นตัวไดโอดนะครับคล่อมอยู่ ต้องขึ้นประมาณ200โอห์มขึ้นไปนะครับ โอเค ได้เดี๋ยวล้างวงจรก่อน วัดเบรกเกอร์นะครับ โอเค
เปิดเบรกเกอร์อย่างเดียวนะครับ
ครับเปิด สักพักเปิดแอร์เลยครับพี่
เอาให้เปิดแอร์เลยป่ะฮะ
เปิดเลยครับเสียง EV วาล์วทำงานนะครับ ตึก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  มอเตอร์สไลด์ทำงานนะ 0.07 เปิดแอร์นะครับ เสียงมอเตอร์สไลด์มอเตอร์ตึกตักตึกตักนะครับ โอเคแล้วก็หมุนนะครับ1 แอมป์ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ให้รู้ว่าหมุนนะฮะต้องประกอบนะครับ2 แอมป์ 3 แอมป์ พัดลมจะสั่นนะครับตอนนี้ มันไม่ได้ยึด โอเคครับพี่ปิดก่อนครับ
ปิดเบรกเกอร์ด้วยนะ
ปิดแค่ ครับ เดี๋ยวช่างต้องประกอบข้อฝาก่อน โอเค ยังไงพอประกอบข้อฝาอีกทีนะครับ